Oh my god Oh my god ดูก่อน Oh my god ทำไมไอเขาอย่างนี้
เป็นขี้เลย เชียวันนี้เราจะมา
โควิดเลยครับ
โปรโมท ลืมไปติดตามช่องคนนะครับช่องคนนี้แบบโคตรดังโคตรหล่อโคตรโหดนะครับ นี่คือแบบมีโดดบ้านครับ
ไม่ขนาดนั้นจ้าไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นจ้า
อะไรล่ะ เมื่อกี้มาผมก็เกือบตายแล้วคุณดู
<laughs> มันเป็นโควิด
เนี่ยช่องเนี้ย ช่วงนี้โคตรดีอ่ะเนี่ยคือแบบ อย่าลืมไปติดตามนะถ้าคนดูไม่ติดตามผมตีหัวแตกนะ
โอ้ชิตน่ากลัวว่ะ
อย่าลืมไปติดตามนะพี่แกทำคลิปสนุกมากนะ
ตีหัวแตก
นี่ เขาไปดูก็แบบว่า
เจ้าของช่องที่ดูคลิปอยู่กรุณา พาผมไปวัดบ้างนะเนี่ย
แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามา อันนี้ผมเอาจริงนะถ้าช่องทุกอย่างช่องนี้ลืมไปติดตามนะถ้าช่องนี้ถึง อันนี้ผมเอาจริงนะถ้าช่องนี้ถึง30 ซับเนี่ย ไม่รู้
ฮะ อ่ะฮะโอเคบอกว่าอะไรวะ อืม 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 ว้าว คนดัง87 ล้านซับ เชื่อไปเลย นี่ไง ได้รับหัวใจ ว้าว ลาก่อนทุกคนผมตายตาหลับแล้ว